มารับลูกค้านะคะ อยู่บนรถตู้ไปสวัสดีนะคะ พี่ศิวิภาสวัสดีค่ะ มารับ นั่งได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ อ่า ถึงแล้วนะคะ
อืม
พี่พี่พี่
อย่าบอกว่าตัวนี้ชื่อมะขาม
ตัวนี้ชื่อตุ้ยนุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ตุ้ยนุ้ยมาต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
นะคะพี่อ่า
เออ ค่ะ
เชิญเข้าไปชมดูซิ
ค่ะ สวยน่ารักมาก
ค่ะเชิญ
อ๋อ เป็นอ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้น้ำเยอะ
น้ำเยอะครับผมไปไม่ได้ต้องรอรถแป๊บหนึ่ง
อืม
อ่า
โหพี่ป้าถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จ
ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ
อ๋อ แล้วหน้าน้ำลดนี่ลงไปถึงที่ปักหลักนั่นเหรอคะ
โอ้
มันจะใส
น้ำใสๆครับนี่คือน้ำ
แต่น้ำน้อย
น้ำน้อยครับ และก็เล่นได้
แต่ว่าเก็บลูก จริงๆนี่ถ้าถ้าแบบมีเยอะๆเลยยาวๆลงไปก็ไม่ได้ต่ำกว่านี้
จักวีเนาะ
เออสิไปเอาเด้อจังหน่อย
อยู่พินเอาเมื่อเบิดลงหนึ่งค่ะ
หายหายใจยุพินเฮ้ย
ว่าแต่มันน่ะมา เอาเมื่อเบิดโหลด
ใช่ใช่
ฟรีสไตล์เลยใช่ไหมครับ
ไม่ มัน มันจริง ๆ แล้ว เก่งมาก แล้วก็ผัดเข้าเตา
นี่เข้าเตาไฟร้อนๆเลย ทำงานกับพี่พี่จูอะตัวเตตัวคลองแคล่วนะ
เป็นภาพหมดเลยนะคะ อืม
ลองชิมดูนะคะข้าวต้มปลาคัง
ครับครับ
เดี๋ยวหาช้อนให้นะครับ
ค่ะ พี่จูลองชิมดูซิว่าข้าวต้มบ้านนอกกับในเมืองมันจะรสชาติต่างกันบ้างไหม
อืมบ้านนอกอร่อยกว่า ในเมืองกินเบื่อละนี่ไปหากินข้าวบ้านนอกจริง ๆ แต่จริงมาแล้วค่ะ
โอ้โหพร้อมกับน้ำชาอะไรคะนี่
น้ำชาใบเตยค่ะ
อ่า
โอ้
อ่า
นี่
เว้ยสุดท้ายประเทศไทยนะคะหมู่บ้านสุดท้ายเลยค่ะ
เฮีย เฮียมา สุดเขตประเทศไทยใช่ไหม
ใช่สุดเลยประเทศไทยเรามาจุดสุด
ครับผม โอเค คมขวาน
อืมที่ตรงแหลมแหลมที่สุด
ใช่ไหมครับ ก็ก็แผนที่ประเทศไทยมันเหมือนขวานใช่ไหมครับ
อ่า
เราจะอยู่หน้าขวานนะครับผมคมขวานนะครับผม ถ้าภาคใต้ก็เป็นด้ามขวานใช่ไหมครับ
อ่า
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 อ๋อคง
ครับ
นี่ นี่หนักกว่าเมื่อวานนั้นเรานั่งเรือที่ฝ่าพายุกลับเข้าฝั่ง
อืม
แล้วคลื่นลูกกลางมันใหญ่มากอะ โอ้โหกระโดดเลยอะ คนนั่งในเรือ
มาเข้าก็
อยากเข้าเฟรม
เดี๋ยวมาเข้าเฟรมเขาเฉยเลยอะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย
สนใจ
ให้พี่ไหมครับดูหน่อย
อะมา พี่เอาขาตรงนะ
ได้ครับผม
ขาตรงจะได้ขายาว
ได้
บางเมียไว้เมียจะได้รู้สึกตัวเล็กหน่อย เรื่องของเราเราไม่เข้าใจแต่เรื่องของชาวบ้านเป็นงานหลักของเรา
เมนูเที่ยงแล้วครับ
เป็นผัดฉาปลาคัง น่องไก่ทอด ข้าวสวยส้มตำ
เร็วฝนตกฝนตก
แกงหน่อไม้โจดใส่ผัก ไม่ใช่สิใส่เห็ด
ใส่เห็ดตับเต่า
อืม นี
บ้าน่เฮานี่แหละ
ไป
อ่า
ของหวานกล้วยบวชชีกล้วยที่พี่อาทิตย์ตัดมาเครืออ้นต้นอยู่นู่นน่ะ
กล้วยบด
เครืออ้นต้นอยู่นู่นวันนี้ทำเป็น
ถั่วต้น
เอาไปเสิร์ฟพี่จูกัน
ตาย
อะไรอะ
ตบท้ายด้วยเมนูของหวาน
โอ้
อ๋อเหรอฮะโอ้โห
ย
กล้วยบวชชี
น่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ
กล้วยบวชชีค่ะพี่
ครับครับ
อืมนี่คือกล้วยหวานเอาไปทำขนมจีนน้ำยาได้ค่ะตกแสงจันทร์
มาทางนี้ครับผมมาทางนี้ครับผมพี่จูครับทางนี้ครับผมมาทางนี้ทางนี้ โอเค อ่าเดินลงไปเลยครับ
มาแล้ว สวัสดีครับน้องตกแสงจันทร์โอ้โห
ได้ครับ ไอ้น้ำตกเมื่อกี้อะมาจากไหนจากนี่แหละครับผม
มาจากน้ำตกเล็ก ๆ ตรงนี้เอง
นี่ครับผมแล้วก็ไหลไปนี่ใช่ไหมครับ
ไหลไปที่รูเดียวเลย
ฮะ
น้ำมีกลางคืน
ไม่มีครับไม่มี
แล้วมันจะน่าไหล
อะไรนะครับอะไรนะฮะ
น้ำนี่ไหลกลางคืนไหม
เอ่อหน้าแล้งจะเหลือแค่ขังไว้นิดหน่อยพอให้วัวได้กิน แต่ไม่ไหลชื่ออะไร
หวัดดีเด้อลูกเด้อหวัดดีเด้อลูกหลานเด้อ
ชื่ออะไรครับ
หวัดดีเด้อแม่ใหญ่เด้อ
ชื่ออะไรครับ ขอจับมือหน่อย
เขากลัว
ตาต้นกล้า
ต้นจ้า อ่าค่ะ
สงสัยสงสัยพี่จู พี่จูว่าจะไม่พี่จูว่าจะไม่อาบน้ำต้นอ่ะเอาต้นกล้ามา
ประดับน้ำแม่ใหญ่ไว้
อ่าต้นกล้าลูก
ต้นกล้าเร็วเร็วเร็ว
ต้นกล้าครับ
แม่ใหญ่เอาก็จะมาดู
ได้ลูกกิน้ได้
โอ ย
ครับผมอ่า
เออเรือ
เป็นบ่ฮา
เพื่อนโคก
เย็นสมนามได้นี่
อืม
เย็นเย็น
ยายเขาก็ใช้กินใช้อาบที่นี่แหละครับ ผมเนี่ย
อากินเลยยาย
ครับผม
ท่านเอาไว้ก่อนถึงฤดูนี้มันจะเหลือเยอะใช่ไหม
เหลือเยอะครับผม แล้วถ้าถ้าเราถ้าได้งบประมาณนั่นน่ะ จากรัฐบาลหรือว่าอบตช่วยยิ่งจะสุดยอดเลย
ถ้ามันถ้ามันเป็นฝายได้มันก็อ่ะแล้วตกลงไก่บ้านก็ไก่บ้านนี่มันชอบแบบ
ทางนี้เหนือ อันนี้เหนือหรือว่าทางนี้เหนือ
ทางนี้เหนือครับผม
อ๋อ ทางนี้เหนือ
ใช่ครับผม นี่ถ่ายเลยพี่ก่อน
ต้มย
เออ เวลามันหิวมานี่เกิด <laughs> ก็อะไร
กินอะไรก็แซ่บ
ครับ
ำอะไรก็แซ่บด้วยเกลือจริงๆ
ต้องต้องทำเดินให้มันเหนื่อยๆก่อน ได้ว่าพี่เบิร์ต
เนี่ยที่เขาบอกเขาทำบาปขึ้นสมัยก่อนนะพวกจับปลามาให้แม่นะ
ครับ โอ้
ถ้าปกตินี่เข้าไปป่าลึกๆเนี่ยทั้งยุง
อ๋อไปนอนในป่าเลย
ใช่ครับทั้งยุงทั้งน้ำป่ามาข้ามก็ไม่ได้บางที
ครับ
เหรอ
ลอย
ป่ามันก็คือซูเปอร์มาร์เก็ต
กินเท่าที่จะดำรงชีพได้แหละครับ
อืม
ก็มีอาหารแห้งพวกปลากระป๋องพวก
อ๋อแต่มีอาหารแห้งไปบ้าง
อืม
เขาก็พกครับอาหารแห้งนี้สำคัญ ช่วงช่วงหน้าฝนจะหนักหน่อย
เออ
คุณครับครับกินขนม
ครับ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 
ครับ เดี๋ยวจะรักษาป่าไม้ไว้จนชั่วลูกชั่วหลานครับ
ครับผม
เอาไว้สวนมือเดินครับ
ครับ ครับผม
ครับผม.